It's not quite of the standard you would expect of Manchester United today, and it's fallen behind. Maybe twenty years ago it was, but today.
ต้อนรับค่ำคืนวันศุกร์ก่อนวัน matchday แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องใหญ่เลยครับ แฟนบอลปีศาจแดงหลังจากที่มีการรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะครับบินตรงไปที่สนามซ้อม Carrington เพื่อประชุมด่วนกับคนทำงานครับก็คือพวกบอร์ดต่างๆรวมถึงรูเบน Amorim ซึ่งเป็นเฮดโค้ชด้วยนะครับหลังจากที่ผลงานย่ำแย่มากมองในแง่ดีอ่ะบินไปให้กำลังใจ แต่พวกสื่อวงในก็มองว่ามันอาจจะไม่ง่ายแบบนั้นนะครับเพราะว่าลงทุนไปเยอะและยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรามารู้ความจริงแล้วนะครับเมื่อวานเนี้ยมันมีกระแสออกมาแต่ว่าคลิปเรา on air ไปก่อน แมนยูไนเต็ดไปกู้เงินมาจริงๆครับเราเคยสงสัยว่าเซอร์จิมบอกกระแสเงินสดจะหมด ในปลายปีนี้แล้วแมนยูเป็นหนี้ เอ็ม ยู เอฟ ซี กำลังจะแย่ แล้วไปเอาตังค์มาจากไหนซื้อผู้เล่นต้องเยอะแยะล่าสุดมีการเปิดเผยจาก The Athletic นะครับว่าปีศาจแดงไปกู้สภาพคล่องมาจริงๆและผ่อนผันวันใช้หนี้เลยนะพูดง่ายๆก็คือเดี๋ยวจะใช้ภายในสองปีขยายเวลาออกไปอีกเหมือนผ่อนบอลลูนรถยนต์เลย โอ้โหเรียกว่าหนักเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ผลงานในสนามครับล่าสุดอลันเชลเลอร์ออกมาฟันธงบอก Amorim ไม่น่ารอดอ่ะถ้ายังคงยึดติดแบบนี้อยู่ดาบนั้นจะคืนสนองเร็วๆนี้ในเกมเจอเชลซีเลยไม่เพียงเท่านั้นครับคนที่ออกไปจาก สโมสรนะครับก็ยังคงสโลแกนเดิมใช่ไหมที่บอกว่าอะไรออกจากผีได้ดีทุกคนเมื่อคืนมาคาแรชฟอร์ดกดคนเดียวสองประตูครับในเกมเจอกับนิวคาสเซิลมงลูกนึงยิงไกลลูกนึงไปโพสต์ภาพ กลับมาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกโอ้โหมันทำให้เราอะไรเห็นอะไรหลายอย่างฮอยลุน กานาโชอันโทนีไป โพสต์ข้อความเดี๋ยวค่อยมาว่ากันไม่เพียงเท่านั้นครับ The Athletic แฉต่อเนื่องครับเมื่อวานเราพูดกันแล้วถึงจังหวะที่บรูโน่บอกว่าจะต้องจ้ำเข้าไปหาคู่แข่งและกองหลังเรนนี่โยโรไม่เข้าหาบอล วันนี้มันมีการเปิดเผยว่าแมนยูมีปัญหาเวลาไม่ได้ครอบครองบอลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนแก้ไม่หายจนถึงปีนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเจอเชลซีครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับผมมีเสื้อ third kit ของปีศาจแดงฤดูกาลใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ปักหมายเลขสิบมาติอุสคุนย่ามาฝากแฟนบอลช่องป๊อปวีรพลกันครับหลังจากที่เอาฟอนต์สโมสรทั้งตัวสีแดงของบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับแล้วก็มีอามัดดิยาโลไปแล้ววันนี้ถึงคิวของตัว third ครับซึ่งย้อนยุคกลับไปอันนี้ตัวนี้ก็แรงบันดาลใจมาจากปี เก้าสี่เก้าห้า นะตอนที่เอริกคันโตนากังฟูนี่แหละนะครับทีเนี้ย โอ้โห ฟอนต์สโมสรปีนี้สวยและหายากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องกราบขออภัยคนที่ pre-order เสื้อบรูโน่ฟอนต์สโมสร ให้น้องโบแจ้งทั้ง แปด ท่านแล้วนะครับว่าฟอนต์มันหมด คือฟอนต์พวกนี้มันก็จะตามไซส์นะครับ อันนี้ไซส์ M เขาเบอร์มันก็ตามไซส์ สมมติไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล มันก็ต้องใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์เนี่ยมันแทบจะไม่มีเหลือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้เสื้อ third kit ครับราคาเดียวราคาเดิมจากที่เคยปล่อยเสื้อสีแดง ฟอนต์สโมสรที่เดียวในเมืองไทยก็คือที่ที่เดียวในโลกคือต้องมาจาก MEGASTORE ประเทศอังกฤษเท่านั้น คุณย่าครับโอ้โหนี่คือนักฟุตบอลที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับ ปีนี้ผมผมชอบเขาจริงๆอ่าผมมีให้ทั้งหมดโอ้ยมี สาม เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัวหืมอันนี้ผมดีใจมากเลยที่ผมกดได้นะครับ สั่งมา M มี สี่ ตัวครับ L สี่ ตัว เอ็กซ์ แอล สี่ ตัว สอง เอ็กซ์ แอล มีแค่ สาม และ สาม เอ็กซ์ แอล มี หนึ่ง ตัวนะครับ มาติอุสคุนย่าแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้จัดโดยด่วนนะครับ ถ้าไม่ทันก็ต้องมาเอาเสื้อเปล่าหรือว่าฟอนต์พรีเมียร์ลีกแทนละกันนะครับ มันก็จะ Exclusive น้อยลงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าผมมีอะไรอยากจะขอความช่วยเหลือนิดนึงครับ คือถ้าใครเอาไปนะครับ ผมรบกวนเวลาเข้าเครื่องซักผ้าเนี่ยใส่ถุงซิปหน่อยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยฟอนต์มันค่อนข้างอ่อนแอนะครับ มันจะพังนะครับ มีคนคืนมาหนึ่งคนขอเคลม ซึ่งผมไม่ได้ถามว่ามันพังเพราะอะไรอย่างเช่น ผมได้เสื้อบาเยิร์นมิวนิกตัวนี้จากบุนเดสลีกาครับคุณผู้ชม แม้ว่าผมจะเอาเข้าเครื่องแล้วนะครับ แต่แม่บ้านลืมใส่ถุงซิปครับ พังครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ลายเซ็นคิงซิโกมันคุณเห็นไหมฮะ ตรงก้นเนี่ยครับ เห็นลายเซ็นไหมนี่ ลายเซ็นพัง เพราะไปพับอีก แนะนำว่าจริงๆ ถ้าเสื้อแบบมีเบอร์แบบเนี้ยแขวนใส่ไม้แขวนเสื้อแขวนดีกว่า เพราะเวลาพับเบอร์มันจะติดกัน แล้วเวลานานๆไม่ได้เอาดึงออกมาพังพินาศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปใส่เครื่องซักผ้าใส่ถุงมีซิปนิดนึง เวลามันปั่นมันจะได้เบอร์ไม่พัง ถ้าเสื้อเปล่าๆยังไม่เอาละแต่จริงๆก็ใส่ถุงถุงซิปไว้ก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม สอง แอล สอง เอ้ย เอ็ม สี่ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล สี่ สอง แอล สาม และ สาม แอล หนึ่ง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รวม tax และ ship ด่วนๆ ฟอนต์สโมสรมาติอุสกุนยาเซอร์ third kit ครับ แน่นอนครับว่าวันนี้มีประเด็นใหญ่ของปีศาจแดงเยอะมากเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นการพยายามกู้วิกฤตของเจ้าของร่วมอย่าง Ineos Sir Jim Ratcliffe นะครับ ก็คือเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาครับ มีการรายงานว่า Sir Jim ใช้เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะครับ บินไปสนามซ้อม Carrington ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อจะประชุมกับบอร์ดบริหารครับ ก็คนทำงานรวมถึงหนึ่งในนั้นคือรูเบน Amorim นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่ค่อนข้างตึงเครียดเลยนะครับ หลังจากที่ผ่านมา ห้า เกมปีศาจแดงเนี่ยตกรอบคาราบาว แล้วก็ชนะเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นกับเบอร์ลี่นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็เพิ่งจะโดนแมนซิตี้ถล่มไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับคนที่โดนเพ่งเล็งจริงๆคือโอมาเปราด้านะครับ วันนี้ก็มีการพูดกันถึงกระแสว่าเขาจะโดนด้วยหรือเปล่า ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ว Amorim โดนไล่ออกเพราะเขาเป็นคนแนะนำมานะครับ แดนแอชเวิร์ธจะ นัดสัมภาษณ์ให้ Sir Jim เป็นพวกคนอังกฤษพวกโทมัสแฟรงค์แฟรงค์จริงเดนมาร์กนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าคนในยุโรป และก็ทำงานในพรีเมียร์ลีก แกรมพอตเตอร์และเกเรตโซเกต Sir Jim เนี่ย ดูไม่ค่อยเชื่อแอชเวิร์ธและไปเชื่อเบอร์ดาอันนั้น International Coach นะครับก็มาเป็นที่มาของรูเบน Amorim นี่แหละนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับ Sir Jim ครั้งหนึ่งเคยลดบทบาท ทั้งเซอร์เดฟเบลฟอร์ดและชองโคลดบองให้แบบเป็นมือซ้ายมือขวาแต่ว่าไม่เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดเลยนะครับดัน ทั้งเจสันวิลค็อกและเบอร์ราดาเข้ามาทำงานเต็มตัวนะครับมาวันนี้เนี่ย ปีศาจแดงชัดเจนมากแล้วนะครับว่าเงินที่ใช้ไปสองร้อยสิบสี่ล้านปอนด์ที่ซื้อ คุนย่าเอมบูโมเชชโก เซนนาลาเมนส์รวมถึงเดโกเลออนที่เป็นเงินก้อนก่อนหน้านั้นน่ะ กู้มาถึงหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับก็คือถามว่า มันน่าตกใจขนาดนั้นไหม ไม่น่าตกใจแต่ไม่แปลกใจดีกว่าครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย Sir Jim ก็พูดกับแกรี่เนวิลอยู่นะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ run out of cash คือเงินกระแสรายวันจะหมดเนี่ย ภายในปีนี้นั่นเป็นที่มาของการปลดพนักงานเช่นเดียวกับการบอกเลิกความเป็น ambassador ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ตอนแรกนี่คือกระแสมันแย่มากเขาก็ออกมาชี้แจงทีเดียวนะครับแต่ว่าในซัมเมอร์เนี้ย เอ้ยลงทุนเยอะมากเราก็แบบอ้าวใช้เงินอนาคตแน่นอนเหมือนที่ผมเคยพูดเล่นๆว่า บัตรเครดิตรูดไปก่อนจ่ายทีหลังวันนี้ก็ชัดเจนไปกู้สภาพคล่องมาหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เป็นการเปิดเผยจาก The Athletic นะครับก็เหมือนกับ ธุรกิจ เอ่อ cash flow มีปัญหาก็ไปเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เหมือนรถแลกเงินแบบเนี้ย และก็ขยายเวลาการใช้หนี้ด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยแมนยูจะใช้หนี้ที่กู้ยืมจากแบงก์มาเนี่ยสองพันยี่สิบเจ็ดก็คือปีหน้าขอผ่อนผันไปใช้หนี้ธันวาสองพันยี่สิบเก้าเลยครับก็ขอไปอีก สองปีก็เรียกได้ว่าหนักอยู่ครับสำหรับสโมสรก็ไม่ค่อยแปลกใจนะครับเพราะว่า ปีศาจแดงก็ขายนักฟุตบอลได้แค่สองคนจริงๆแล้วที่ได้เงินก็คือการนาโชสี่สิบล้านปอนด์แล้วก็ทางฝั่งอันโทนียี่สิบสองล้านยูโรรวมๆกันแล้ว ห้าสิบห้าจุดสี่ นะครับแล้วก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆจากไอ้พวก sell on clause ครับก็คือนักเตะที่ ขายไปแล้วถ้าเขาขายต่อเราจะได้ตัง กำไรมาก็คือจากอันโทนีอิลันกาอาวาโลคาเรลาส มักซี่โอเยเดเล่ รวมๆแล้วเนี่ย ก็ต้องควักเงินเพราะว่าเวลาเราซื้อเราซื้อเจ็ดสิบล้านไง จ่ายซัมเมอร์นี้ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ก็เรียกได้ว่าณตอนเนี้ย คุณลองคิดดูสิเหมือนกับแบบ บ้านเป็นหนี้อยู่อะไปกู้เพิ่มเพื่อทำธุรกิจแล้วบอกว่า เดี๋ยวจะเอาไอ เอาเงินก้อนเนี้ยที่ทำ เอ่อร้านอาหารหรืออะไรก็ได้เนี่ยมาโปะบ้านที่เป็นหนี้แบงก์อยู่นะครับปรากฏว่าร้านอาหารคนไม่เข้าอีกขายไม่ดี ก็เป็นปีศาจแดงเลยครับที่ผลงานไม่ดี Sir Jim ก็ต้องไปถามว่ายังไงต่อดีอัวลงทุนให้พวกเองแล้วนะครับจริงๆบางสโมสรอาจจะแบบไม่อยากเสี่ยงแล้วก็ปล่อยตามมีตามเกิดนะพวกเองดันดาวรุ่งขึ้นมาแต่นี่เขาลงทุนให้ถึงห้าตัวแล้วนะครับและผลงานมันก็ยังเป็นอีรอบเดิมอยู่ก็ต้องไปคุยนะครับซึ่งก็กดดันหนักมากๆนะครับเอ่อชี้ไอ้เส้นตายมันยังคงเป็นหกเกมอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าสามแมตช์เนี่ยเออแล้วก็วันเนี่ยผมไปสืบมาแล้วจริงๆ Amorim เริ่มงานวันแรก ตามสัญญาคือสิบเอ็ดนะ ตอนแรกที่พูดกันไปตามสื่อเนี่ยคือหนึ่งพฤศจิกายนนะครับไม่ใช่นะครับสิบเอ็ดพยนะครับเพราะว่าอันนั้นวันเริ่มแรกผมจำได้เป็นสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด Double Day เหมือนซื้อของ พวก Lazada Shopee เลยและเริ่มงานจริงๆอ่ะยี่สิบสองพฤศจิกายน ที่คุมเกมแรกแต่ว่าตาม contract อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติ จบนะเจอฟอเรสต์หนึ่งพฤศจิกายนยังปลดไม่ได้นะครับไม่งั้นจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณผู้ชมตามทันใช่ไหมครับถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คือถ้าคุมไม่ครบหนึ่งปีเต็มคุณต้องจ่ายค่าชดเชยสิบสองล้านบวกบวก ค่าไล่ออก เพราะฉะนั้นวันที่ครบรอบหนึ่งปีคือสิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันยี่สิบห้านี้ไม่ใช่หนึ่งนะครับอ่ะทีนี้อลันเชียเลอร์ก็บอกว่าดูทรง Amorim แบบนี้รอดยากมากเลยเพราะว่าเขากอดตำราแน่น ถ้าหากแพ้นะเจอเชลซีเนี่ย ดาบจะคืนสนองแน่ๆนะครับโอกาสรอดยากจริงๆในมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็นักฟุตบอลที่ออกไปอย่างมาคัสแรชฟอร์ดเมื่อคืนนี้ก็เปรี้ยงอีกนะครับนี่เป็นคนแรกที่ Amorim ไม่ชอบ ไปอยู่บาร์เซโลนาปรับตัวเล่นกับนักเตะระดับโลกอย่างเลวานดอฟสกี้
Great game today. Uh, very difficult
นะครับอย่างพวกเฟรานตอเรส
but really pleased that we come away with, uh, with the three points.
เฟมินโลเปส เปดรีแบบนี้เมื่อคืน กดสองประตู
Really proud to score my first goal today.
ให้บาร์ซ่าชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง โหม่งลูกหนึ่งยิงไกลลูกหนึ่ง นะครับเป็น Man of the Match และพอเล่นดีคนก็ไปถามว่าโอ้โหเขามีความสุขมากเขาเคยเติบโตมาดูบาร์เซโลนาอยู่ แล้วก็โพสต์ภาพใน Instagram ว่ากลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับแล้วดูข้อความครับลาสมุสฮอยลุนบอกว่า well done มาคัสฮอยลุนนี่แพ้นะครับนาโปลีแพ้แมนซิตี้เพราะเหลือสิบตัว นะครับแล้วกานาโชมาบอกว้าว อันโทนี่มาส่งอีโมจิเป็นรูปไฟ นะครับแต่ก็เข้าใจได้ครับคือถ้ามองแบบนี้มันก็ดูว่าแมนยูเนี่ยมันคง บรรยากาศ มันย่ำแย่จริงๆนะครับนักเตะที่ออกไปมันได้ปลดปล่อยได้แสดงความศักยภาพของตัวเองออกมาสื่อไม่จับผิดนะครับแต่ว่าใน ไอ จี ถ้าเรามองดีๆเนี่ยก็ยังมีข้อความจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ยังมีไอ้ มอร์แกนโรเจอร์เฟร์มินโลเปสนักบอลมันน่าจะแบบคอมเมนต์กันอยู่แล้วนะครับผมยังคิดในใจเลยว่าแบบนี้นี่ไม่แน่นะ Amorim ปีหน้า สมมติโดนไล่ออกเนี่ยแรชฟอร์ดจะกลับมาโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่ก็เป็นไปได้นะครับเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยซะด้วยนะครับคุณผู้ชมมองยังไงนะครับส่วนอเลฮานโดกานาโชเดี๋ยวจะเจอกับปีศาจแดงซึ่ง หลายคนถามว่าถ้าดีถ้ายิงเข้าจะดีใจหรือเปล่านะครับ แล้วก็วันนี้คุยกับเจ๊ดำเจ๊ดำบอกดีใจแน่นอนมาแบบอย่างนี้แน่นอนนะครับคนถามผมผมมองว่า ผมยังกักกักอยู่ผมยังคิดว่าถ้าสมมุติการ์นาโชมันยิงแมนยูได้จริงๆในวันเสาร์เนี่ย ต้องอยู่ที่ stand ที่ยิง ถ้ายิงฝั่ง East Stand ผมว่าดีใจผมว่าแบบคงมีแบบ ซูแต่ถ้ายิงฝั่ง Stretford End อันนี้ผมไม่มั่นใจ เพราะ Stretford End เนี่ยอุ้มชูแกมาแต่เด็กแต่อ่อนแต่อ่อนเลยแค่ขยิบดึงกางเกงนะก็วีว่ากานาโช วีว่ากานาโช Stretford End คือฝั่งที่เดินออกจากอุโมงค์เป็นแฟนแท้ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาจะยิงได้ฝั่งไหนหรืออาจจะแต่ผมว่าลงเอนโซ มาเลสกาคงให้ลงก่อนเจมี่กิเทนอ่ะ นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันห้าทุ่มครึ่งนะครับทีนี้ไปดู ปัญหาของปีศาจแดงที่เมื่อวานโอ้บรูโน่ เฟอร์นันเดสให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดโดน มาร์โกบริดจ์ที่เป็น influ ของ ต่างประเทศอ่ะอังกฤษอ่ะโหด่ายับเลยนะครับบอกเป็นกัปตันที่แย่มากควรจะโดน ไล่ออกเหมือนตอนที่รอยคีน ออกมาวิจารณ์นักฟุตบอลบอกทำไมไปโทษเลนนี่โยโร่ล่ะนะครับเขาก็ด่ายับเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับ The Athletic ก็เปิดเผยว่าพื้นที่ หลังกองกลางเนี่ยมันแก้ไม่หายจริงนะครับอย่างนัดเจอฟูลแลมเนี่ยก็ชัดมากนะครับตัวเลขแล้วก็ภาพออกมาว่าวันนั้นคู่มิดฟิลด์เป็นบรูโน่กับคาเซเมโร่เขาไปสัมภาษณ์อเล็กซ์อีโวบี กองกลางฟูลแลมก่อนอหลังจากจบเกมเขาบอกว่า คือเราใช้แผนแอบอยู่หลังมิดฟิลด์แมนยูไนเต็ด แล้วเชื่อมั่นว่า กองหลังแมนยูจะไม่บีบพื้นที่มันจะมันก็จะมี space มหาศาลที่เล่นเช่นเดียวกับมาโกซินวาที่บอกว่าแมนยูเล่นกลางสองคนผมก็ใช้แผนกลางสามคนขย้ำสอง มันก็กลายเป็น แผนที่ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นแค่นั้นเองครับ simple as simple as that เมื่อวานผมเห็นข้อความหนึ่งในคอมเมนต์ YouTube เรา บอกว่าจริงๆผมมองว่า เวลาแมนยูเล่นกองกลางเนี่ยเหมือนสามขย้ำหนึ่งนะครับเพราะบรูโน่ก็หายไปไหนไม่รู้ <laughs> ก็เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็อย่างฤดูกาลที่ผ่านมาครับมันมีนัดเจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่แมนยูแพ้ สองศูนย์ คาบ้านเลยลูกที่อีซักโมงอ่ะ เราก็เห็นภาพนะว่าบรูโน่กีมาไล ลูอิสฮอลของนิวคาสเซิลเนี่ยก็แทงพื้นที่หลังมิดฟิลด์แมนยูไนเต็ดวันนั้นคู่กันเป็นคาเซเมโร่กับอีริกเซนแล้วก็แผนของ Amorim มาห้าคนกองหลังเรียงรายเป็น back five แบบไร้ประโยชน์มากเลยอะลิซานโดบีบโดนเปิดด้านข้างเปิดมาหม่งเข้าลูกสองโชลินตอนหม่งนะครับมันก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกับวันที่เจอกับแมนซิตี้ นะครับทำให้ตอนนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ แพ้ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันเยอะมาก จากจากรูปนี้นะเปอร์เซ็นต์ชนะทางขวาสุดในสีส้มเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่อันดับที่สิบหกของตารางนะตั้งแต่ Amorim มาคุมทีม เหนือกว่าแค่แค่วูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับแล้วก็โซนตกชั้นแพ้เนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าหนักจริงๆครับสำหรับ Amorim ครับก็คนอะไรครับคุมสามสิบเอ็ดเกมชนะแปดแพ้สิบหกอ่ะยังคุมอยู่ได้ โอ้โหนี่มันก็เป็นตัวเลขที่แบบหนึ่งบวกหนึ่งมันต้องเป็นสองนะมันก็ชัดอยู่นะครับอ่ะวันนี้เขาก็โดนกดดันอย่างหนักนะครับ เอ่อหนึ่งในเจ้าของบินไปถึงสนามซ้อมเนี่ย คนที่อยู่ก็รู้ครับว่าไม่มีประโยชน์ เขาโดนกดดันแน่นอน แต่คำพูดที่บอกว่า ถ้าหากไม่ใช่คนที่ปรารถนาให้อยู่ต่อแล้วจะลาออกเนี่ยไม่เป็นจริงแน่นอนค่าชดเชยรออยู่ตรงหน้าแล้วค่อยไปคุมทีมใหม่นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อ third kit ของแมนยูไนเต็ดปักเบอร์สิบมาติอุสคุนย่าครับทุกคนนี่ครับ third kit ปล่อยครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ปล่อยฟอนต์สโมสรที่มาจาก MEGASTORE เท่านั้นนะครับก็เป็นเบอร์เก่าของแรดฟอร์ดครับมาติอุสคุนย่าเสื้อ third ปีนี้สวยมากนะครับย้อนยุคกลับไปปีเก้าสี่เก้าห้าตอนเอริกคันโตนานั่นแหละนะครับผมมีไซส์ M สี่ ตัว นะครับ L สี่ ตัว เอ็กซ์ แอล สี่ สอง เอ็กซ์ แอล สาม และ สาม เอ็กซ์ แอล รีบ สาม เอ็กซ์ แอล นี่รีบกดโดยด่วนนะมีตัวเดียวและฟอนต์สโมสรเนี่ยหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะของบรูโน่ที่หลายคนบอกว่ารออยู่เนี่ยผมขอไว้ไลน์หน่อยนะถ้าไม่ได้ก็ต้องคืนตังค์จริงๆนะครับเพราะว่าเขาขายดีมากปีนี้ฟอนต์มันสวย นะครับก็ราคาเดิมครับ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวม tax รวม ship นะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่รับ pre-order นะจนกว่าผมจะ การันตีอีเมลจากทาง MEGASTORE นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ เอาเสื้อไปเข้าเครื่องเนี่ย เครื่องซักผ้าครับรบกวน คุณผู้ชมช่วยใส่ไอ้นี่ด้วยนะครับ เอ่อ ถุงซิปอะไม่งั้นเนี่ยแม่บ้านลืมเอาผมผมแล้วผมเป็นเสื้อลายเซ็นผมจะร้องไห้ผมได้ลายเซ็นคิงซี่โกมันมา ตรงก้นตรงเนี้ย นะครับและเขาไม่เอาเข้าถุงซิปเบอร์ผมพังหมดเลยแล้วก็เวลาแบบเนี้ย เวลาพับเก็บอ่ะควรจะแขวน บนบนตู้เสื้อผ้าอย่าไปพับนะครับเพราะเวลาพับเนี่ยเบอร์มันอ่อนแอนะฮะ มันจะติดกัน แล้วพอเวลาดึงก็หายนะทันทีนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับในการดูแลเสื้อผ้านะครับประมาณนี้ครับไลน์เข้ามาได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราดูบอลนะครับวันอาทิตย์มาเจอกันหลังเกมครับบ๊ายบาย น่าจะไม่แพ้นะผมว่าน่าจะมีโอกาสเสมออ่ะอย่างน้อยมีแต้มอ่ะแล้วค่อยไปแพ้ทีมเล็กๆเหมือนเดิม